จากบ้านคุณโกลเวอร์นะคะ ก็เดินลงมาเรื่อยๆเลยตามเนินลงมาเนี่ยเห็นป่ะมันก็จะผ่านโรงแรม เอ เอ็น เอ Crowne Plaza แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆก็จะผ่านสะพานเนี่ยข้ามคลองมานิดหนึ่งก็จะเจอกับสถานีรถ tram ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าสถานีโออุระเทนโชโดชิตะ number ห้าสิบ นะเนี่ยอันนี้พอมาถึงปุ๊บเลี้ยวขวาเลยอันนี้เลย เดี๋ยวเรารอรถ tram ตรงนี้นะคะ เรารอไปสาย number ห้านะ เราจะไปลงที่สถานีที่ชื่อว่าซึกิมาชิ
อ่า
ชินจิไชน่าทาวน์เดินอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว นี่ไงถึงตรงซุ้มประตูแล้ว ซุ้มประตูตรงนี้นะคะ จะมีทั้งหมดสี่อัน อันนี้เป็นอันที่ใหญ่สุดเลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะ นั่งรถ tram มาตามแบบอุ้มนะ ก็เดินลงมาแล้วก็เข้าซุ้มประตูนี้ได้เลย จริงๆแล้วเนี่ยไชน่าทาวน์ที่ญี่ปุ่นนะมีถึงสามที่ด้วยกัน ก็จะมีที่นางาซากิที่โกเบ
อืม
แล้วก็ที่โยโกฮาม่า
อ๋อครับ
ที่เนี่ยเป็นที่แรกแล้วก็ที่เล็กสุดด้วย
อ้าว จริงเหรอ
<laughs> ในบรรดาสามที่ที่เนี่ยเล็กสุด ใช่แต่ว่าข้างในเนี่ยก็จะมีร้านพวกร้านอาหารจีนร้านอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างใน
เก่าแก่สุด
ใช่
ลุย
นี่เข้ามาด้านในนะคะ ก็จะมีพวกร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึกอะไรที่เป็นแบบดูเป็นจีนๆทั้งหมดเลย ต้องมาเดินเย็นๆอย่างนี้แหละ เพราะว่ามันจะได้แบบแสงสีสวยๆหน่อยนะ ที่ไชน่าทาวน์ที่นี่นะคะ ก็ไม่ใหญ่มากจริงๆ เดินมาจากตรงซุ้มประตูใหญ่นะ เดินมาไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตร ก็ถึงกับจุดกึ่งกลางตรงนี้แล้ว ก็จะมีประตูทั้งสี่ด้านเลยอย่างที่อุ้มบอกเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ ครบเลยป้าเดี๋ยวเราลองเดินไปดูตรงอื่นต่อ น้อง ว่านครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าน้องว่านพอจะมีกระเพาะเหลือที่จะกินอะไรกับพี่บ้างไหม
วันมีกระเพาะเหลือแน่นอนครับพี่อุ้มครับแต่ขออะไรที่พิเศษนะพี่เพราะวันนี้พี่จัดมันพิเศษทุกวันเลยอะ
อ๋อ แหมถ้าเกิดว่าเรามาเที่ยวในแถบเมืองนางาซากิแล้วแล้วก็มาถึงแถบไชน่าทาวน์แล้วนะอุ้มก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองชิมอาหารอีกอย่างหนึ่ง
อืม
แถวเนี้ยมีเยอะแต่ว่ามันจะมีร้านหนึ่งที่อุ้มแนะนำอยู่ไม่ไกลจากประตู main gate ที่เราเข้ามาก็คือร้านนี้นั่นเองร้านไครักคุเอ็นร้านนี้เลยใช่แต่ว่าเมนูจะพิเศษยังไงเดี๋ยวตามเข้าไปดูในร้านเลย
นี่ ใครรักคุยเอง โอ้ยนี่เข้ามาในภัตตาคารจีนขนาดนี้แล้วเนี่ย พี่บอกผมได้ยังว่าพี่จะสั่งอะไรพิเศษให้ผม
ถึงที่นี่แล้วต้องกินของแบบเป็น traditional เลย
traditional เลย
ใช่เดี๋ยวสั่งให้ดูโอเนชิมา นี่ไงอันแรกเลยอันนี้เขาเรียกว่าจำปง
จำปง
เดี๋ยวสั่งมาให้ดูก่อนเลย
อืม
จำปงสตัมีจำปงแล้วก็ต้องมีของโปรดพี่อีกอันหนึ่งกุ้งผัดซอส
กุ้ง อ่า
นี่ไงจำปงอาหารพื้นเมืองของเมืองนางาซากินั่นเอง ใส่ทุกอย่างเลยอะ หอยลาย
กุ้ง
กุ้งลูกชิ้น
<laughs> อะไรนะ
ลูกชิ้น <laughs> พูดไม่ค่อยชัดไงพอเวลาอยู่ที่วันนี้เราอยู่ไชน่าทาวน์นะเราจะพูดชัดได้ไง มีเนื้อหมูมีปลาหมึกโอ้โห รวมหลายอย่างมาก น้ำซุปเข้มข้นดีอะแล้วก็ไม่เป็นแบบว่ามันลอยๆด้วยอุ้มชอบแบบนี้มันไม่เลี่ยนมาก
อ่า
ทีนี้มาถึงเส้นบ้างลักษณะเส้นนี้นะที่ลองใช้ตะเกียบคีบดูค่อนข้างที่จะแข็งนิดหน่อยเดี๋ยวลองชิมก่อน ไม่ใช่ผิดเลยจับไปมันเหมือนแข็งแต่พอกัดเข้าไปมันไม่แข็งเลยเส้นแบบว่าเด้งๆดีด้วยอ่ะอืม โอ้ยดูดิอย่างนี้มันค่อยเข้าแบบว่าอารมณ์แบบอาหารจีนหน่อยนะ
อ่าพี่อุ้มไอ้จำปงนี่ก็คล้ายๆราเมงเหมือนกันนะ
เส้นหรือว่าเป็นน้ำซุปเนี่ยคล้ายแต่ว่าไม่เหมือนเลยทีเดียวเพราะว่าจำปงเนี่ยมันจะมีสามลักษณะเด่นๆเลยดูจากเส้นก่อนเลยเส้นเนี่ยมีลักษณะจะราเมนก็ไม่ใช่หรือว่าจะใหญ่เท่าอูด้งก็ไม่ใช่มันแปลกไปจากเส้นธรรมดาก็คือเขาเอาไปต้มใช้ลักษณะแบบการต้มเอาแทน
อืม อ่า อืม อ่า ครับ
ส่วนน้ำซุปน้ำซุปเนี่ยเขาก็จะใช้น้ำซุปกระดูกหมูแล้วก็น้ำซุปกระดูกไก่ผสมกันมันก็เลยได้รสชาติที่แตกต่างไปจากราเมนหรือว่าอูด้งแบบอื่นๆอย่างที่สามนะก็คือวิธีการทำ
อ่า
พวกผักหมูอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะเอาไปผัดก่อน
อ๋อ
อ่าผัดกับน้ำมันอย่างเงี้ยผักอ่ะเขาก็เอาไปผัดกับน้ำมันพอผัดเสร็จแล้วเขาก็จะเอาพวกน้ำซุปพวกอะไรอย่างเงี้ยใส่ในกระทะเดียว
อืม
อ่าใส่ในกระทะเดียวเหมือนกับคล้ายๆเราทำอาหารจีนเลยเอาไปผัดรวมอยู่ในชาติอยู่ในกระทะเดียว
อ่า ทุกอย่าง
ผัดแล้วก็ให้ได้แบบนี้เลย
ก็เลยออกมาเป็นจำปง
ใช่แล้วมันก็เลยมีรสชาติที่พิเศษแตกต่างไปจากราเมง
อืม ผมว่าวันนี้รีมิกดีพี่นางาซากิ
งั้นพี่ว่าเดี๋ยวเรานั่งกินแบบสบายๆไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับโรงแรมกัน
อืม ได้ครับ โอ้ยอิ่ม
นี่อิ่มแล้วนี่อยากกลับโรงแรมเลยปะเนี่ย
พี่มีที่ไหนพาเที่ยวอีกปะล่ะ
มีอิ่มๆอย่างนี้เดี๋ยวกลับโรงแรมไปเดี๋ยวอ้วนตายเลยเดี๋ยวพาไปจุดชมวิวที่หนึ่งของเมืองนางาซากิ
โอเคไปไหนก็ได้แล้วแต่โป๊ะ
ผู้อัญชลีเหรอ
อ่าไม่ใช่
เดินออกมาจากซอย China Town นะคะก็จะมาเจอถนนใหญ่ปุ๊บเลี้ยวขวาแล้วขวาปุ๊บก็เจอตรงนี้เลยเห็นไหมหลังคาเขียวๆนี่ป้ายรถเมล์เดี๋ยวยืนรอตรงเนี้ย นี่นะเรามารอที่ป้ายที่ชื่อว่านี่ฮามาโนะมาจิเราขึ้นสาย number four เนี่ยมาพอดีเลยขึ้นเลย
มาพอดีเลยขึ้นเลย
เวลาขึ้นรถบัสนะคะเดี๋ยวบอกน้องว่าแล้วก็เพื่อนๆไว้ก่อนเลยก็คือเวลาที่ขึ้นรถบัสญี่ปุ่นเนี่ยเราต้องขึ้นจากข้างหลังก่อนเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีเครื่องให้หยิบตั๋วแล้วก็หยิบมามันก็จะบอกเลยว่าตรงเนี้ย
ครับ อ๋อ
เท่าไหร่
อ่า
อ่าแต่เวลาลงเนี่ยต้องไปลงข้างหน้านะ จากป้ายรถเมล์เมื่อกี้นะคะเรามาลงที่ป้ายที่เขาเรียกว่าโรปเวย์มาเอะมันอาจจะไม่มีภาษาอังกฤษนะแต่ว่าคอยฟังไว้เพราะว่าบนรถเมล์เขาก็จะมีบอกนั่งมาประมาณสิบห้านาทีพอลงป้ายรถเมล์นะก็เดินตรงมาเรื่อยๆจะมาเจอกับป้ายตรงนี้เขาจะเขียนว่านางาซากิโรปเวย์เลี้ยวซ้ายขึ้นไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนั่นแหละขึ้นไปตรงนั้นเลย
อ่า อยากดูข้างบนแล้ว
ไป เปิดเก้าโมงปิดสี่ทุ่มฉะนั้นเนี่ยดูเวลากันด้วยนะถ้าเกิดว่ามาหลังจากนั้นก็ say goodbye แล้ว เข้ามาค่าขึ้น ropeway ก็ผู้ใหญ่ พันสอง พันสอง นี่คือต่อรอบนะไปกลับถ้าเกิดรอบเดียวก็เจ็ดร้อย
อ่า
ส่วนของเด็กก็เก้าร้อยเยน
โอเค
ปะ ข้างบนเนี่ยนะเขาชื่อว่าเขาอินาสะ
เขาอะไรนะ
อินาสะ
อินาซา
ใช่เขาอินาสะก็จะเป็นเหมือนกับเป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งของเมืองนางาซากิเลยที่เขาบอกว่าอันนี้นะเป็นจุดชมวิวที่แบบติดหนึ่งในสามของประเทศญี่ปุ่นเลย
ครับ ถึงแล้ว
ถึงแล้ ว โอ้โห นี่ขนาดทางเดินเข้าไปเนอะยังแบบว่าให้แสงสีสวยมาก
เท่นะ
โอ้โห นี่ขนาดอุ้มขึ้นมาตอนมืดแล้วนะ กลับมาดูวิวแบบเงียบๆ แต่ว่าคนก็ยังแบบเดินทางเข้ามาชมเรื่อยๆเลยอ่ะ เยอะมาก โห ลมเย็นสบายดีจังเลยเพื่อนๆขึ้นมาบนนี้เป็นไงบ้างน้องว่านถูกใจไหม
ถูกใจมากครับเพราะมันมันแบบมันเห็นทั้งเมืองเลยเนาะแล้วก็อากาศก็ดี
อืม ใช
แล้วคนก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็เยอะใช้ได้
่ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะมาเที่ยวที่เมืองนางาซากิแบบอุ้มนะก็วางแผนเที่ยวแบบเราได้เลยนะเพราะว่าเที่ยวตามจุดต่างๆเนี่ยตอนเช้าก่อนรอให้เขาเปิดไฟให้มันแน่นก่อนแล้วเราก็ขึ้นมาตอนเย็นเนี่ยโหถ่ายรูปสวยสุดๆ
ผมว่าสุดยอดเลยนะการแผนวางแผนวันนี้เพราะว่าตอนเช้าเราก็เที่ยวจุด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 ตามในนางาซากิเนี่ยแต่ตอนคืนเราขึ้นมาบน
อืม
top ที่สุดอะเราเห็นทั้งหมดเลยพร้อมกัน
อืมก็เดี๋ยวขอเราถ่ายรูปส่วนตัวแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยใหม่นะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างครับน้องว่านกับการเที่ยวในเมืองนางาซากิ one day แบบนี้
そしてこれが よく晴れた昼間になりますと、
ผมว่าหนึ่งวันในนางาซากิเนี่ยมันเยอะมากแล้วก็เหมือนกับว่าเราใช้เวลากับมันคุ้มมากแล้วเราก็ได้เราก็ได้เที่ยวหลายที่มากแล้วเราก็สนุกมากครับ
市内はもちろん、遠く雲仙、天草、五島まで一望に見
เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะเราก็เที่ยวตั้งแต่เช้าจนเย็นจนตอนนี้นี่ก็ได้เวลาแล้วสี่ทุ่มแล้วเดี๋ยวพวกเราขอตัวกลับไปพักที่โรงแรมก่อนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะเที่ยวในเมืองนางาซากิแบบเราก็ทำตามได้เลยตั้งแต่เช้าจนมืดแบบนี้ครบหมดแน่นอน
まもなくしちじでフェリー到着いたします。皆様のまたのお越しをお待ちいたしております。お降りの際はお忘れ物などございませんようご注意くださいませ。本日のご乗車誠にありがとうございました。
ต้องครับติดตามกับเราใหม่สัปดาห์หน้าครับทุกวันพฤหัสสี่ทุ่มครึ่งทาง Bang Channel ช่องคุณใจรุ่นเจเนอเรชั่นกับ Majide Japan
ญี่ปุ่นคุณเที่ยวได้จริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนแล้วต้องขอขอบคุณ All New Vios Have It All ที่สนับสนุนทริปนางาซากิดีๆแบบนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
まもなくロープウェイがホーム内に
สวัสดีครับ